สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนเพ้นเล็บลายก้อนเมฆน้องๆขอกันมาเยอะมากนะคะเดี๋ยว Papapha จะมาจัดให้เลยนะคะก้อนเมฆของเราวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะถ้าอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะขั้นตอนแรกนะเราก็จะมาทำเป็นลายพื้นเขาก่อนนะคะแล้วมันก็จะเลอะข้างๆเล็บค่ะเวลาเราเลอะเนี่ยเราก็ใช้น้ำยาทาเล็บนะคะกับ cotton bud นะคะจุ่มนะคะเอา <laughs> จุ่มมองไม่เห็นจุ่มแล้วก็ค่อยๆแบบว่านี่ค่ะทำความสะอาดด้านข้างเขาแบบนี้ได้เนาะเวลามันเลอะนะคะทำพื้นเป็น3สีนะคะก็คือสีชมพูนะคะสีเขียวแล้วก็สีม่วงนะคะโดยการใช้ฟองน้ำละเอียดนะคะนี่ค่ะฟองน้ำละเอียดทำแบบนี้เนาะเราก็จะใช้สีชมพูก่อนป้ายลงไปเดี๋ยวพอนั้นแล้วมันก็จะซึมหายไปเนาะเราก็ต้องป้ายทุกเล็บนะคะแล้วก็สีเขียวค่ะป้ายไปแบบนี้แล้วก็สีม่วงค่ะเนี่ยค่ะแบบนี้นะแล้วก็ทาบลงไปเลยค่ะ นี่มันก็จะเป็นแบบบางๆเบาๆค่ะเป็นสีเหมือนพาสเทลเนาะไม่จริงจังมากนะก็อย่างนี้ค่ะสวยงามแล้วนะคะใช้ตัวนี้ค่อยๆเล็มเขาอีกทีถ้าเลอะเนาะ
A green and yellow basket. I wrote a letter to my
นี่นะคะเราก็จะมาทำก้อนเมฆนะคะไม่คิดว่าจะทำง่ายอย่างนี้ค่ะทำง่ายมากๆเลยเนาะเราก็เทคนิคนะคะก็คือให้เราวางสีขาวนะคะสีทาเล็บลงไปในแผ่นกระดาษก่อนนะคะมาเดี๋ยวพี่พาทำให้ดูนะอย่างนี้เนาะแล้วก็ใช้ตัวจุดนะคะจุดไปค่ะ1อย่างนี้เนาะ เห็นปะ2 3 4อย่างเงี้ย5 6 7 8อย่างเงี้ยให้มันเป็นกลมๆอะค่ะ มันก็จะแลดูเป็นเหมือนเมฆละเห็นปะ นี่เอาไม่เห็นนี่ได้แล้ว1ก้อนเห็นไหมมือบังกล้องก็จะไม่ซูมเนาะอีกทีหนึ่งนะคะ เอาให้ซูมเข้าไปใกล้กว่านี้อ่ะจุดลงไปค่ะ ง่ายมากๆเลย มันก็จะแลดูเหมือนก้อนเมฆไปโดยปริยายเลยนะ ทำไปเล็กๆ แค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วเห็นไหมสวยมากอ่ะมาเดี๋ยวเราทำอันต่อไปกันเลยค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped
นี่ค่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทาสีใสนะคะเคลือบลงไปเลยค่ะ
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
ทาดาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก้อนเมฆที่น้องๆเรียกร้องกันเข้ามาค่ะ เรามาลองบีบกับสกุชชี่เลย อุ้ยลายเดียวกันเลยอะสวยมากๆเลยค่ะ ดูสิ โอ้ยชอบอะดูสิสวยสุดๆเลยอะมันดูเป็นพาสเทลแล้วมันก็ดูเป็นแบบก้อนเมฆที่เหมือนเป็นอยู่ในกาแล็กซี่นิดๆเนาะน้องๆอยากให้ปาพาท้าภายไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ คลิปนี้ปาพาไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンレンランドワバリンナンテンナンデアロワ。